ผัก 8 ชนิดที่ไม่ควรกินดิบ เสี่ยงอันตรายถึงชีวิต ไม่อยากเสี่ยงเลี่ยงด่วน แน่นอนว่าการทานผักเป็นเรื่องที่ดีต่อร่างกาย เพราะผักมีส่วนช่วยในการป้องกันและรักษาโรคได้หลากหลายชนิด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการทานผักบางชนิด โดยไม่ผ่านการปรุงสุกนั้น สามารถสร้างผลเสียต่อร่างกายได้เช่นกัน วันนี้จึงได้รวบรวมผักทั้ง 8 ชนิด มาให้ทราบกัน เพราะผักทั้ง 8 ชนิดนี้ หากทานแบบดิบอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้มากกว่าที่คิดนั่นเอง 1. กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีรวมทั้งดอกกะหล่ำมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสารกอยโตรเจน ซึ่งเป็นสารที่คอยยับยั้งไม่ให้ร่างกายของคนเราสามารถนำไอโอดีนไปใช้ได้ โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ ควรหลีกเลี่ยงการกินผักชนิดนี้แบบดิบ เพราะจะส่งผลทำให้อาการของโรคยิ่งแย่ลงกว่าเดิมได้ 2. บรอกโคลี บรอกโคลีมีสารกอยโตรเจนเหมือนกะหล่ำปลีหรือดอกกะหล่ำด้วยเช่นกัน ซึ่งสารชนิดนี้จะคอยยับยั้งไม่ให้ร่างกายสามารถใช้ไอโอดีนได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญน้ำตาลในบรอกโคลีจำเป็นต้องผ่านความร้อน ดังนั้นจึงควรทานผักชนิดนี้ที่ผ่านการปรุงสุกเสียก่อน เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืดแน่นท้อง รวมทั้งมีแก๊สในท้องอีกด้วย 3. ผักโขม ผักโขมมีกรดซาลิกที่เข้าไปขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมและเหล็กในร่างกาย จึงส่งผลให้ร่างกายได้รับสารอาหารทั้งสองชนิดนี้ได้ไม่เพียงพอ ดังนั้นหากทานผักโขมแบบดิบ เท่ากับว่าร่างกายแทบจะไม่ได้รับประโยชน์จากแคลเซียมและธาตุเหล็กเลย 4. หน่อไม้ หน่อไม้ที่ไม่ได้ผ่านการปรุงสุกมีสารพิษไซยาไนด์สูง ซึ่งก่อให้เกิดโรคอันตรายต่อร่างกายสูงมาก ดังนั้นก่อนทานผักชนิดนี้จำเป็นที่จะต้องต้มในน้ำเดือดจัดอย่างน้อย 10 นาที เพื่อเป็นการทำลายสารพิษไซยาไนด์เสียก่อน 5. มันสำปะหลัง การทานมันสำปะหลังแบบดิบ หรือผ่านการปรุงแบบผิดวิธี อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ค่อนข้างสูง เนื่องจากมันสำปะหลังดิบมีสารพิษไซยาไนด์สูง หากทานเข้าไปแบบดิบจะทำให้เกิดอาการน้ำลายฟูมปาก แน่นหน้าอกและชัก บางรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ในที่สุด แม้แต่สัตว์ที่ทานมันสำปะหลังแบบดิบก็เกิดอันตรายได้เช่นกัน 6. มันฝรั่ง มันฝรั่งดิบมีสารพิษชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไกลโคแอลคาลอยด์ ซึ่งสารพิษชนิดนี้จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน ใจสั่นและเต้นผิดจังหวะ บางรายถึงขั้นหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตตามมา ดังนั้นจึงไม่ควรทานผักชนิดนี้โดยไม่ผ่านการปรุงสุกเด็ดขาด 7. ถั่วงอก ถั่วงอกถือเป็นผักที่เรามักจะทานแบบดิบกันจนชิน แต่ทราบหรือไม่ว่าผักชนิดนี้ทำให้ร่างกายเสี่ยงต่อการได้รับแบคทีเรียซัลโมเนลลาและแบคทีเรียอีโคไล ซึ่งแบคทีเรียทั้งสองชนิดนี้ทำให้เกิดอาการท้องเสียและถ่ายท้องอย่างรุนแรงได้ ที่สำคัญถั่วงอกมักผ่านการใช้สารฟอกขาว เพื่อทำให้มีสีน่ารับประทาน ซึ่งจัดเป็นสารที่มีอันตรายต่อสุขภาพอีกด้วย 8. ถั่วฝักยาว อีกหนึ่งผักที่หลายคนมักคุ้นชินกับการทานแบบดิบ โดยเฉพาะในเมนูตำทั้งหลาย ซึ่งหลายคนอาจไม่เคยทราบมาก่อนว่า ผักชนิดนี้คือผักที่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงในปริมาณมาก ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย เราจึงจำเป็นต้องทำความสะอาดและปรุงสุกก่อนทานผักชนิดนี้จะดีที่สุด เชื่อว่าหลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับชนิดของผักที่ไม่ควรทานดิบกันมาบ้างแล้ว โดยเฉพาะผักบางชนิดที่เราแทบจะทานดิบกันเป็นประจำ เพราะด้วยเป็นผักที่มาพร้อมกับอาหารที่ควรทานควบคู่กัน จึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่เพื่อความปลอดภัยต่อร่างกายของเราเอง แนะนำให้หลีกเลี่ยงจะดีที่สุด อาจจะทำให้อรรถรสในการทานอาหารลดลง แต่อย่างน้อยก็ปลอดภัยต่อร่างกายของเราเอง อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ